สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ จัดรูปแบบ ตารางใน Excel นะครับแบบรวดเร็วทำยังไงนะครับ หลายท่านอาจจะสร้างตารางขึ้นมาแล้วนะครับนะเวลามาจัดรูปแบบนะครับ อาจจะได้มานั่งแต่งสีนะครับนะ ใส่สีช่อง โน่นช่องนี้ช่องนั่นลักษณะเนี้ยนะครับ ซึ่งมันก็จะบางทีแต่งมาแล้วมันก็สวยมั่งไม่สวยมั่งนะครับนะทีนี้เราจะมีวิธีการแต่งแบบรวดเร็วทำยังไงนะครับ ผมอันดูไปก่อนนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็ให้ท่านทำการเลือกตารางก่อนนะครับ เลือกตารางที่ท่านต้องการที่จะ ปรับแต่งนะครับ อเสร็จปุ๊บนะครับท่านก็ไป ตรงที่เมนูหน้าแรกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงสไตล์นะครับนะตรงสไตล์นะครับ แล้วก็ไปเลือกจัดรูปแบบตารางนะครับนะ พอคลิกเข้ามาปุ๊บนะครับ มันก็จะมีรูปแบบตารางหลายๆแบบนะครับให้ท่านเลือกนะครับนะ ท่านต้องการที่จะใช้แบบไหนนะครับ ก็ สามารถที่จะคลิกลงไปนะครับ เช่นผมต้องการที่จะใช้แบบนี้นะครับ ผมก็คลิกลงไปนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะถามว่า ตำแหน่งของข้อมูลที่จะทำตารางเนี่ย มันอยู่ในช่วงไหนของข้อมูลนะครับ ก็จะขึ้นมาให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเลือกไว้นะครับ แล้วท่านก็กดตกลงนะครับท่านก็จะได้ตารางนะครับตามรูปแบบที่ท่าน เลือกเมื่อกี้เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีแถบ ออกแบบขึ้นมาให้ท่าน สามารถที่จะปรับแต่งได้ใหม่ได้อีกนะครับเช่นผมต้องการที่จะปรับแต่งตัวนี้นะครับ ผม ใส่ไปแล้วไม่ชอบอย่างนี้นะครับ ก็ปรับใหม่ได้นะครับนะโดยการมาเลือกตรงนี้นะครับ เช่นผมอยากให้หัวตารางมันเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับ มันก็จะ ตัวละตารางมันก็จะ โชว์ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกใช้นะครับ เลือกแล้วมันสวยงามนะครับเราอยากได้แบบเนี้ย หรือแบบ หรืออยากได้เป็นแบบ ผมอยากได้แบบนี้นะครับนะก็ คลิกลงไปได้เลยนะครับ คลิกลงไปได้เลยนะครับ เลื่อนมานะครับ คลิกลงไปนะครับ ตารางมันก็จะเปลี่ยนไปให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการจัดรูปแบบ ตารางใน Excel แบบรวดเร็วทำยังไงนะครับ ก็สรุปง่ายๆก็มาตรงนี้นะครับ เลือกตารางก่อนนะครับ เลือกตารางให้เสร็จก่อน ว่าท่านต้องการที่จะ จัดรูปแบบตารางช่วงไหนนะครับ เสร็จแล้วท่านก็ไปที่เมนูหน้าแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ตรงจัดรูปแบบนะครับ คลิกตรงนี้รูปแบบตารางนะครับ ก็ เลือกเอาในนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาฝากสำหรับวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ